วันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดปะโอ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์ม ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ สำหรับโรงเรียนประชารัฐ Connect อี ดี และโรงเรียนที่สนใจ จำนวน แปดสิบ ท่าน สี่สิบ โรงเรียน นำโดย ดอกเตอร์ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง นายไพฑูรย์ทองมณี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปะโอ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเชียรชม นางสาวไทยสิการยา เบญติยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปะโอ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวไทยสิการยา เบญติยานนท์ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดอบรม ได้รับเกียรติจากนางลัคนาเสริมสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เปิดการอบรมและมาให้ความรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแพลตฟอร์ม ในการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผู้อำนวยการไพฑูรย์ทองมณี มาเปิดประสบการณ์บริหารจัดการโรงเรียนประชารัฐ Connect อี ดี
นางสาวไทสิกาญญา เบญติยานนท์ ต่อยอดการบริหารจัดการโรงเรียนวัดปะโอ พรพิทยาคม โรงเรียนภายใต้โครงการ คอนเน็ค อี ดี บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
หลังจากนั้นเริ่มการอบรม นำโดย นายดนัยปิ่นสวัสดิ์ ไอ ซี ที Talent โรงเรียนวัดปะโอ แนะนำการบันทึกข้อมูลบนระบบ True Management System และนำชมการสาธิตฐานการเรียนการสอน ห้า ฐานการเรียนรู้ หนึ่ง ฐานสาธิตการเรียนการสอน True Click Life เอส ไอ เอส โดยนายณัฐวัฒน์แซ่จิ่ว สื่อการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ฐานสาธิตการเรียนการสอนคาฮูท โดยว่าที่ร้อยตรีอรรถพลเมืองทอง เป็นการสร้างข้อสอบออนไลน์ ง่ายและสะดวกในการนำไปใช้งาน สอดคล้องกับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างบรรยากาศในการเรียนการสอน นักเรียนให้ความสนใจและกระตือรือร้นในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น สาม ฐานสาธิตการเรียนการสอน True Click Live คอมพิวเตอร์ โดยนางอารีหนูสวัสดิ์ สร้างพื้นฐานการเรียนรู้และทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ผ่านตัวการ์ตูน ดึงดูดให้นักเรียนสนใจเรียนมากยิ่งขึ้น สี่ ฐานสาธิตการใช้งานห้องออกอากาศ โดยนายดนัยปิ่นสวัสดิ์ แหล่งเรียนรู้ที่สร้างนักเรียนให้กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ ผ่านจอทีวีที่เชื่อมอยู่ในโรงเรียน Connect อี ดี ทุกโรงเรียน ห้า ฐานสาธิตการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ โดยนางสาวดวงกมล กำเพชร ก้าวสู่โลกของเทคโนโลยี นักเรียนสามารถฝึกเขียนโปรแกรมง่ายๆ และรู้จักวางแผนการจัดทำโครงงาน สร้างนวัตกรรมด้านเทคโนโลยี เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่สอง เริ่มด้วย หนึ่ง การสาธิตการเข้าสายแลน การเข้าสายสัญญาณทีวี โดยนายพิชัยยุทธ เฟื่องนวกิจ ไอ ซี ที Talent โรงเรียนบ้านพรุแซง เชื่อมต่อโลกอินเทอร์เน็ตให้สามารถใช้งานได้ สอง การสาธิตการซ่อมคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โดยนายปัณพัฒน์ บำเพ็งรัก ไอ ซี ที Talent โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนก คืนชีพคอมพิวเตอร์ให้สามารถใช้งานได้เหมือนเครื่องใหม่ ลดค่าใช้จ่ายให้กับโรงเรียน ผลการตอบรับจากการอบรม ผู้เข้าอบรมรู้สึกยินดีที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ และจะนำความรู้จากการอบรมไปใช้งานและปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนของตนเอง ให้ใช้สื่อการเรียนการสอนดิจิทัลแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป
ครับสวัสดีครับ กับผมว่าที่ร้อยเอกศิริบุตรคงยอดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาหิน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทร์ครับ
ความรู้สึกวันนี้ที่ผอเข้ามาอบรมนะครับ ทั้งสองวันเนี่ยคิดว่าได้อะไรจากที่นี่บ้างครับ
ครับจากการที่รับเข้ารับการอบรมนะครับครั้งแรกนะครับได้อ่านในระบบนะครับว่ามีการอบรมผมดีดีใจครับเพราะว่าเป็นการพัฒนาตนเองแล้วก็ได้เชิญน้องที่โรงเรียนนะครับเป็นคุณครูเข้าสู่การอบรมในครั้งนี้นะครับคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ถึงดิจิตอลแพลตฟอร์มเนี่ยยากมากเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะโรงเรียนของผมนี่เป็นโรงเรียนชายขอบนะครับคือติดริมฝั่งทะเลนะครับซึ่งวันนี้รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทางคณะทำงานนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับเชิญชวนให้มารับการอบรมครั้งนี้ครับ
ผอคิดว่าจะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปทำกับโรงเรียนยังไง
ครับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือนำไปพัฒนาระบบนะครับก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศในโรงเรียนนะครับให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยองค์ความรู้ที่ได้รับวันนี้นะครับถือว่าเต็มเปี่ยมนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับไปยังวิทยากรนะครับซึ่งในความรู้นะครับบางอย่างที่ไม่รู้วันนี้รู้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่รู้แล้วเป็นการเติมเต็มนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับกระผมนายวิษณุอธิพัทรินทร์ครูโรงเรียนในเมืองครับ
ความรู้สึกนะครับที่มาอบรมทั้งสองวันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับการเข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะครับกระผมมีความรู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของทางโครงการ Connect อี ดี นะครับซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษาระหว่างทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับซึ่งทางภาคเอกชนก็มีจุดประสงค์หลักก็คือการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมสนับสนุนนะครับการจัดการศึกษาของรัฐให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้ากระผมนะครับได้ จัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เกิดคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับก็ทำให้มีความยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
การอบรมทั้งสองวันนะครับ คุณครูคิดว่าจะนำไปใช้กับโรงเรียนได้ยังไงครับ
ครับก็สำหรับการอบรมในสองวันนี้นะครับได้รับความรู้ในหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการอบรมเกี่ยวกับการเข้าถึงแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ดิจิทัลนะครับในหลายๆโปรแกรมแล้วก็รวมถึงวิธีการซ่อมแซมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับการจัดการกับโปรแกรมต่างๆที่เสียหายรวมไปถึง การจัดการเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับทั้งฮาร์ดดิสก์นะครับทั้งการจัดการแรมนะครับรวมไปถึงพวกสายแลนต่างๆนะครับที่ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้นะครับสามารถที่จะไปใช้ในโรงเรียนได้จริงนะครับเพราะว่าที่โรงเรียนค่อนข้างจะมีปัญหานะครับเพราะว่าโรงเรียนแต่ละที่นะครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนของของกระผมอย่างเดียวนะครับเชื่อว่าทุกๆโรงเรียนก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งคอมพิวเตอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาแล้วก็ความรู้เหล่านี้เนี่ยสามารถนำไปซ่อมได้จริงนะครับก็จะนำวิธีการเหล่านี้นะครับกลับไปทบทวนดูว่ามันสอดคล้องแล้วก็สามารถนำไปซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหายไปตามสภาพซึ่งแตกต่างกันได้อย่างไรบ้างครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ไกรสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท้ายยอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ วันนี้ในฐานะที่ได้มีโอกาสเข้ารับการอบรมนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ดีใจนะคะ เพราะว่าการอบรมมันเหมือนการพัฒนา แล้วก็เรื่องที่เราพัฒนาเป็นเรื่องที่ ก่อให้เกิดการนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะคะ โดยการใช้ ดิจิตอลซึ่งเป็นสื่อที่ เอื้อให้กับการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นโอกาสของโรงเรียนหลายๆโรงเรียนรวมทั้งโรงเรียนวัดทยอที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่ดำเนินงานนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นแล้วก็คิดว่าความรู้ที่เราได้รับวันนี้จะสามารถนำไปพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนแล้วก็อย่างน้อยณวันนี้คิดว่าเราคงจะมี เครื่องคอมที่มันกำลังจะ จะจะหายใจรวยรินอยู่เนี่ยจะได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะก็ยินดีที่จะ ทำตามที่ผู้ดำเนินการบอกว่ากลับไปเราต้องไปดูเครื่องคอมของเราก่อนนะคะก็ยินดีมากๆค่ะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ